พิมพ์ว่าโชคดีมาเลยอ่ะเลขแรกของเรานะคะเลขศูนย์เรามาละ เราจะลุ้นกันสามตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาไปลุ้นโชคเสี่ยงโชครัฐบาลไทยงวดนี้ในค่ำคืนนี้ไลฟ์สดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครที่มีความศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราชนะคะคอมเมนต์ว่าโชคดีขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะคะให้คนละหนึ่งชุดนะคะคุณผู้ชมค่ะจำกัดให้คนละหนึ่งชุดนะ ใครที่อยากได้ธูปไปจุดนะคะธูปที่คุณได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะจะส่งไปให้คุณคนละหนึ่งชุดนะคะพร้อมกับคาถาเบิกทรัพย์พญานาคนะคะก่อนจุดขอให้คุณสวดก่อนจุดขอให้คุณมีสมาธินะคะสื่อสารสัมผัสถึงบารมีขององค์พญานาคราช นะคะ อ่า อ่ะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์บารมีขององค์พญานาคราชโปรดเมตตานะคะอุ้ยดาววันนี้ชัดเจนมากทุกคนเห็นดาวไหม นะคะ สวัสดีสี่ร้อยคนดูค่ะ สวัสดีทั้งสี่ร้อยคนดูด้วยนะคะ เลขแรกเลขศูนย์แล้วมาแล้ว เลขแรกเลขศูนย์ประมาณละ อาดันคอมเมนต์เลยนะคะทุกคนขาขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะหนึ่งคอมเมนต์เท่านั้นนะคะทุกคนขารับธูปคนละหนึ่งชุดนะ รับธูปไปจุดกันคนละหนึ่งชุดนะคะทุกคนขา อุ้ยเลขศูนย์เรามาละ ใครที่พิมพ์โชคดีนะคะอาจารย์ไอติมแจกธูปคนละหนึ่งชุดนะพร้อมกับดึงเข้ากลุ่มวงในกันนะคะคุณผู้ชมนะคะ พร้อมเข้ากลุ่มวงในกันเลยนะคะคลิกเข้าไปแล้วส่งเลขอ่าส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งให้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม นะคะ ศูนย์ศูนย์ อุ้ยมีแต่ศูนย์กับศูนย์คุณผู้ชมค่ะ อาดันคอมเมนต์เลย นี่นะคะทุกคนค่ะแจกธูปนะ แจกธูปคนละหนึ่งชุดกันนะคะคุณผู้ชม อ่าดันคอมเมนต์ว่าโชคดีเลยค่ะทุกคนค่ะ ดันคอมเมนต์ว่าโชคดีเลยแจกธูปคนละหนึ่งชุดนะ เลขศูนย์ละมาละ มิจฉาชีพค่ะเดี๋ยวน้องแอดมินกำลังตามไล่บล็อกอยู่นะคะมิจฉาชีพมาวางลิงก์นะ โอเคจัดการเรียบร้อย อ่ะเร็วๆทุกคนค่ะแปดร้อยหกสิบแปดคนดูนะคะ คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ว่าโชคดี คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ว่าโชคดีเดี๋ยวจะทำการจัดส่งธูปไปให้จุดกันนะคะถ้าจุดธูปงวดนี้ไม่ทัน จุดธูปงวดนี้ไม่ทันไปจุดรัฐบาลไทยในงวดถัดไปไปจุดลาวพัฒนากันในงวดถัดไป นะคะได้รับวันไหนจุดวันนั้นได้เลยนะคะธูปจะมีทั้งหมดก็คือสิบชิ้นด้วยกันนะคะหนึ่งชุดนะ หนึ่งชุดจะมีสิบชิ้นสามารถที่จะสวดมนต์แล้วก็ขอโชคลาภเจ้าปู่เจ้าย่าได้เลยนะคะฟรีนะคะทุกคนค่ะพิมพ์ว่าโชคดีได้เลยจ้า พิมพ์คำว่าโชคดีได้เลยนะคะทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์พิมพ์ว่าโชคดีเดี๋ยวจะดึงเข้ากรุ๊ปวงในกันด้วยนะคะทุกคนค่ะใครอยากเข้ากรุ๊ปวงในนะ เออ ใครอยากเข้ากรุ๊ปวงในนะคะ เลขศูนย์ศูนย์เรามาแล้วนะคะมือไม้จะสั่นสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมนะคะไม่ได้เอาไม้ตั้งกล้องมาด้วยนะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะทุกคนค่ะใช้มือในการถือนะ เออใช้มือในการถือนะฮะ ขอโชคลาภบังเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ นะคะ หนึ่งมีนาคมนี้ขอเกิดการเปลี่ยนแปลงทรัพย์บารมีขององค์พญานาคราชโปรดเมตตานะคะขอให้โชคลาภบังเกิดขึ้นกับเราทุกคนใครพิมพ์ว่าโชคดีขอให้โชคดี ใครพิมพ์ว่าโชคดีขอให้โชคดี ใครพิมพ์ว่าโชคดีขอให้โชคดีใครพิมพ์ว่าโชคดีรับไปเลยธูปหนึ่งชุด พร้อมคาถาเบิกทรัพย์พญานาค พร้อมกับคาถาในการเบิกทรัพย์ขอทรัพย์พญานาคปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นด้วยดวงบารมีของคุณเองนะคะนำธูปไปจุดไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวนะคะดวงบารมีของคุณบางคนดวงกำลังเปิดหรือดวงเปิดแล้วแต่อาจจะยังไม่มีจังหวะในการรับทรัพย์ เพราะฉะนั้นลองเอาธูปไปจุดดูนะคะทุกคนค่ะให้คนละหนึ่งชุดนะ เดี๋ยวรอธูปตัวที่สามมาก่อน นะคะทุกคนไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าเรียบร้อย นะคะ ไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าเรียบร้อย นะฮะ ไหว้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าเรียบร้อย อ่ะพิมพ์ว่าโชคดีนะทุกคนค่ะ อุ้ยเลขทูบ เลขทูบเลขทูบ เลขทูบเรามาแล้ว ทูบเราแตกด้วยอุ้ยทูบแตกด้วยอ่ะคุณผู้ชมทูบแตกด้วย ทูบแตกด้วยนะคะคอปเตอร์มิจฉาชีพค่ะ อุ้ยทูบแตกทุกคนศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งทุกคนอะคอมเมนต์ว่าโชคดีไว้เลยทุกคนค่ะ ได้รับอ่าทูบแน่นอนนะคะทุกคนค่ะ ได้รับทูบแน่นอน อุ้ยศูนย์ศูนย์หนึ่งทูบแตกด้วยสาธุบารมีเจ้าปู่เจ้าย่านะคะเลขทูบศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เลขทูบเราศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขทูปเราศูนย์ศูนย์หนึ่งคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวอ่าไอติมให้เวลาในการพิมพ์คอมเมนต์ว่าโชคดีค่ะใครที่อยากได้ทูปคนละหนึ่งชุดนะคะฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆนะแจกทูปฟรีคนละหนึ่งชุดนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินกำลังไล่ตอบอยู่นะคะทุกคนค่ะอันนี้คือรัฐบาลไทยแนวทางงวดที่ผ่านมาของเราแตกห้าสิบนะคะงวดนี้ใบขาวเปิดให้ดูกันหน้าไลฟ์สดละนะคะเคาะที่เลขเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่และเก้าห้านะคะตัวที่ไอติมชอบมากๆเลยคือหนึ่งเก้าห้าคุณผู้ชมค่ะ นะคะตัวที่ชอบมากๆเลยคือหนึ่งเก้าห้านะเออส่วนเลขทูปของเรานะคะแตกนะคะเออแตกละ นะคะส่วนเลขทูปเราแตกละ นะคะมิจฉาชีพวางลิงก์ละนะคะมิจฉาชีพวางลิงก์ละ นะคะ เออกำลังแอดมินกำลังไล่บล็อกอยู่นะ นี่ นะคะอ่ะทุกคนดันคอมเมนต์ว่าโชคดี นะคะทุกคนดันคอมเมนต์ว่าโชคดีค่ะรัฐบาลไทยหนึ่งมีนาคมไอติมชอบเลขเก้า เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าอัดหนึ่งเก้าห้านะคะคุณผู้ชมค่ะลาวออกไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้เก้าสี่นะคะเออ รัฐบาลไทยเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้านะคะสำหรับใบขาวของไอติมใครชอบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ ใครชอบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันส่วนใครชอบเลขธูปศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเลขธูปแตก แตกปังปุริเยมากอาดันคอมเมนต์ทุกคนขา ดันคอมเมนต์มาเพื่อที่จะรับธูปคนละหนึ่งชุดพร้อมกับเข้ากลุ่มในงวดถัดไป นะคะ พร้อมกับเข้ากลุ่มในงวดถัดไปไม่ว่าจะเป็นลาวนอยไทยวงในต่างๆเราจะแจกกันในกลุ่มนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็สำหรับเลขธูปเองก็ดีนะคะสำหรับธูปคนละหนึ่งชุดนะคะจำกัดให้คนละหนึ่งชุดเท่านั้นนะโอเคอ่านี่สำหรับแนวทางแคปหน้าจอแนวทางนะคะใครดูไม่ทันกลับมาดูย้อนหลังกันได้นะคะอันนี้เลยนะคะส่วนเลขธูปวันนี้อ่ะทุกคนค่ะค่ำคืนนี้นะคะขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชเหล่านาโคเหล่านาคาเหล่านาคีทุกพระองค์ผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยทรัพย์สมบัติและเมตตาต่อลูกต่อหลานนะคะในค่ำคืนนี้ลูกหลานทั้งหลายนะคะขอพึ่งพาบุญบารมีขององค์พญานาคราชและเบิกทรัพย์บารมีขององค์พญานาคราชบารมีใดบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พึงกระทำในอดีตจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายแด่บารมีขององค์พญานาคราช ขอให้ท่านได้มีส่วนร่วมในบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำและบุญเหล่านั้นขอให้เปลี่ยนเป็นทรัพย์สมบัติในโลกใบนี้ที่เราทั้งหลายพึงปรารถนาทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานและเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆขอให้เกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้าด้วยปาฏิหาริย์ขอให้เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เกิดเป็นปาฏิหาริย์เกิดเป็นโภคทรัพย์เกิดเป็นทรัพย์ทั้งหลายและข้าพเจ้าจะนำทรัพย์เหล่านั้นขององค์พญานาคราชที่ท่านเมตตาประทานให้นำไปต่อยอดบารมีแด่พระพุทธศาสนา ขอให้เกิดเป็นบารมีขอให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพเจ้าและขอให้เกิดเป็นบุญบารมีในเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยทรัพย์ที่องค์พญานาคราชนั้นเมตตาให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายหลุดพ้นจากความจนและภาระหนี้สินทั้งหลายทั้งปวงนะคะในค่ำคืนนี้เราทั้งหลายขอลาไปนะคะพร้อมกับรูปธาตุขององค์พญานาคราชและเลขธูปที่ปู่ย่าเมตตาให้กับเราก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่งขอให้เป็นรางวัลใหญ่ๆนะคะสองตัวสามตัวให้ขอให้เกิดขึ้นก่อนไปขอทุกคนคอมเมนต์ว่าโชคดีค่ะ นะคะ อ่ะค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปแล้วทุกคนค่ะสวัสดี